ทุกๆสถานที่ที่เดินทางมาทำบุญพร้อมกับรับชมระเบียบวาทศิลป์ในค่ำคืนมื้อนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานระเบียบวาทศิลป์กับนำศิลปินนักแสดงบางส่วน มารำถวายแด่องค์พระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดของเฮานะครับ อันดับแรกก็จะเป็นการรำถวายเสียง หลังจากนั้นก็จะเป็นการฟ้อนถวายมือ เชิญพี่น้องรับชมได้เลยครับ
สิบนิ้วแย้งยืนนอม ถนอมใน พระไมทาน คอยตั้งแต่พ้นนานสารเขียนทวงบ่สวงสิ้นทวินไว้ใส่กระมน เป็นพระคุณเลื่อนลน พี่น้องเก่าบ่เศร้าทางยังติดตามเป็นแห่งเชียร์ทุกเตือมาบ่ลาลาง หลานใสยังบ่ลืมไทยคือสายท่านแห่งใจเสมอตนทุกคนห่วง แฟนระเบียบทุกคุ้มครัว บ่หลอนลวงให้อยู่ลา น้ำผ้าเปื่อมเติมแต่ยิน ตราบใดยังบ่สิ้น ศรัทธาทานบ่เหมือนนี้ เยี่ยมยินดีสนองรับตอบแทนแฟนๆเท้า บ่สูงเผาคือเพียงจา เพราะเพียงความเสน่หายังพาปลื้มยืนยงอยู่ รักษาเสือกตัญญู บูชาแฟนในแผ่นลา
วันนี้อยู่ที่บ้านอ้นนะครับ
ป่านี้ปลื้ม
วัดบ้านอ้นนะครับ
ลืมแต่พร
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีครับ
เจริญเด้อ
บังคมคุณพิทูลทาน ติดตามเบิ่งผลงา
คืนนี้สามทุ่มนะเจอกันอีกทีหน้าห้านเลยครับอันนี้รำถวายนะครับพระธาตุสาเกนครนะครับ
นที่ชมไว้บ่ไล่ก่อน แนะนำหาหาแก้ซอยคือคมท้องต้องตายินดีที่ให้ได้ลำเงา
อยู่ที่วัดบ้านอ้นนะครับอำเภอเมืองจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ คุณใหญ่ครับ ขอบพระคุณของขวัญนะครับ
จงจีรังยังสัวเท่า มีลันลวงคอยควงแขนขอบคุณแฟนปานีหาห่วงหาบ่ลาลม ฝ่ามือกุมคอยยินยองสองมือเยี่ยมย่อเทียมฟ้า น้ำใจแฟนมีล้นคาป่านี้มาบ่ปล่อยแหลงเลิงล้วนแต่มวลพื้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย กังวานมวนชวนสนุกหวานอุลาพาขนลุกไม่มายังพาปื
วันนี้น้องอัพก็มานะน้องอัพ น้องอัพก็มานะครับ สวยยังเลยสองคน
น ผ้าไหมซึมเสมอน้ำใสเลืองงามคือแก้วคา เยี่ยมขอเยือนด้วยพรมา สุขหน้าหน้าห่มหลังทอน คือพรแก
ลุงใหญ่คร้ับขอบคุณใจส้มนะครับ
ว ที่ทรงแดน
กลัวสัญญาณเน็ตมากเลยช่วงคนมาเยอะๆเนาะ
เธอ
ไลฟ์ด้วยครับคุณดีๆไลฟ์หน้าเวทีด้วยครับอันนี้ตามมาตามมา ที่เจดีครับ
สิบนิ้วเพี้ยนเสียงดัง ว่าจาดังมอบน้อมส่ง
ว้ายกลัวสัญญาณเน็ตจังเลย
กับแพ้
<laughs> ช่วงคนมาเยอะๆเนาะ
ฟ้าธุลีลง ขมาเป็นผุนเอื้อไปเชียร์ยงบ่ปล่อยไหล สัมพันธ์จิตความรักใครใส่ใยห่วงเสน่ห์ วาทศิลหักเจอบ่ลืมดอกวันนี้ ว่าที่เป็นน้ำบ้านอำเภอเมืองขอนแก่น
ครับมาลำถวายก่อนครับ
ยังแนวแน่นเป็นแก่นตน
เดี๋ยวสามทุ่มก็ไลฟ์อีกทีหนึ่งครับ
ผลงานสร้างโยบ่เศร้า
สะดุดครับ กลัวสัญญาณเน็ตมากที่สุด ไม่มีเสามาตรงนี้ใกล้ๆเนาะ
พี่น้องเอ๋ย
ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการฟ้อนถวายแด่องค์พระธาตุนะครับ
ความน้องมีรักเดียวใจเดียวน้ำน้องบอกมา หัวใจจะเลี้ยวต่อไป รอเรือวานรอเยือนก่อน
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณของขวัญนะครับ ขอบคุณของขวัญนะครับคุณใหญ่ครับขอบคุณหวาน ตรงนี้สัญญาณไม่มีเลยเนาะสัญญาณน้อย
ออกไปน้ำไหนลูกไว้เจ้ากรรมในการ
สวัสดีครับคุณโบนสัญญาณเน็ตบริเวณนี้น่าจะน้อยนะครับครับ ช่วงนี้คนใช้เน็ตเยอะเนอะ
ครับผมก่อนอื่น ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับที่ให้โอกาสลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์มาล่ำสุปีสุปีพี่น้องก็มาให้กำลังแห่งใจสุปีสุปีขึ้นกันนะครับวันนี้ลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับขอยุติการล่ำถวายไว้เพียงแค่นี้บัดนี้ก็จะไปพ้อกันอยู่เทิงหานลูกหลานขออนุญาตกลับไปเตรียมตัวเปลี่ยนสดทำการแสดงพ้อกันอยู่หน้าหานได้พี่น้องเด้อ
คุณสำเนาขอบคุณใจส้มนะคะคุณโบนครับขอบคุณมากครับคุณน้อย
ผมมือสวดๆและพี่น้อง
โทษนะครับ
นิมนต์ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เราใครจะปิดทองหลวงพ่อชุ่มเย็นก็ปิดได้นะโยมเนาะเออยังทำบุญได้ตลอดนะโยมใครจะตักไข่ก็ตักไข่ ใครจะทำบุญก็ทำบุญโยม บุญมีหลายอย่างโยม บุญในการห่มผ้า ห่มผ้าหลวงตาเขมกร บุญด้วยการสร้างพระธาตุต่อแบงนะโยมก็ต่อมา บุญด้วยการฝากแผ่นดวงฝากดวงเราไว้กับพระธาตุก็ไปเห็นแต่ดวงเราเลยโยม ส่วนใครจะไหว้หลวงพ่อทุกเย็นก็รับดอกไม้ทุกเทียนแผ่นทองนะโยมนะ